ฮัลโหล หัวแต่เปิดร้าน เบิ่งลูกชายไปซื้อโทรศัพท์ใหม่ให้ อันเงินพิซซ่าเพิ่นออกเพิ่นนั่น เบิ่งเด้อ สิรีวิวของแถม อันโทรศัพท์นั่นก็อยู่ อัน ถ่ายอยู่นี่ล่ะ รีวิวของแถม เขาแถมอิหยังแหน่ เบิ่ง เขาแถมหยังแหน่ เบิ่งเอา อิหยังมันล่ะเนี่ย โอ๊ะ กล่อง กล่อง อิหยัง เครื่องชาร์จ โอ้ย เก็บเงินไว้ถ้าใช้หนี้ ถ้าบ่มาตามกำหนด โทรให้มาเอาแล้วบ่มานี่ สิเก็บเข้ากระเป๋าคือเก่าเด้ <laughs> สิบอกไว้ก่อน ประกาศผ่านสื่อก่อน เอิ้นบ่มาเอาภายในมื้อนี้ คืนเข้ากระเป๋าคือเก่าเด้อ <laughs> เจ้าหนี้ ทำไมมาเอาวันนี้ เก็บเข้ากระเป๋าเหมือนเดิมนะ ใส่ยังไงล่ะเนี่ย อันนี้หูฟังนี่ ของแถม ของแถมหลาย โชว์ของแถมของ Oppo วันนี้ นี่วะ นี่วะ แล้วก็ นี่อีก นี่ วับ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  นี่ ของแถมอีหยังอีกน้อ อีหยังอีกน้อ อีหยังอีกน้อ ของแถมอีหยังอีกน้อ เป็นแก้วนะคะ ไม่ใช่พลาสติกนะคะ ฮัลโหล มาสเตอร์ เป็นแก้วนะคะ แตกเปล่า ใส่กาแฟใส่อะไรได้ค่ะ ใส่กาแฟร้อน อันนี้ของเขาเนี่ย เห็นไหม แพ็กเกจจิ้ง รีวิวของแถมค่ะ รีวิวของแถมและเจ้าหนี้ถ้าไม่มาตามกำหนด จะติดอีกงวดนะคะ <laughs> เข้ากระเป๋าคืนคลังนะคะ เจ้าหนี้ นี่แหละค่ะ มารีวิวของที่ไปซื้อโทรศัพท์วันนี้เขาให้อะไรมามั่ง ในแบรนด์นี้นะคะ AIS นะคะ เนี่ย แล้วก็นี่ สามอย่างค่ะ ถ้าใครไปซื้อโทรศัพท์ที่ AIS ตามนี้เลยนะคะ ของสมนาคุณหรือโบนัสนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ แล้วก็จะเย็บผ้านะคะทีเนี้ย